กินหยังวะมื้อนี้เฮามื้อนี้อ่าต้มไก่ต้มไก่อบไก่เอ่อกินข้าวแลงนำกัน
กินต้มไก่กินข้าวแลง <laughs> กินข้าวแลงกันเด้อแซ่บๆเออ
ของแก้มเฮาก็สิมี
แจ่วเด้อเชียว
แจ่วเด้แจ่วตัวนี้เนาะมาเฮาสิมารีวิวให้แจ่วเบิ่ง
อืมแจ่วปลาแดก
แจ่วปลาแดกคักๆหอมๆเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นละ
เฮ็ดกับมือเด้อ ตั้งใจเฮ็ดแบบนี้
มีน้ำซุปอีกน้ำซุปต้มไก่น้ำต้มนั่นแหละ
มีน้ำซุป ก็ของแก้มก็
ผักแก้มเด้อเชียว
ก็ที่มีผักสลัดเนาะผักสลัดกับหมูกรอบดอกก็แซ่บอยู่แล้วก็มีเอ่อมะแขวง
หมักแตงหมักแตง
อืม
บนบนน้อยแล้วใหญ่แล้ว <laughs> มามาแซ่บๆพี่น้องมามา
อ่ามาแซ่บๆไปนำกันทุกคน
อืมมามา เข้าเป็นเข้ากัน
แม่นแล้วใส่เด้อ
มันจะต้มใช่ไหม
ตั้งใจกินคักๆนะพี่น้อง
รีวิวเลยซอเบิ่งดู
ต้มไก่เด็ดๆเนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆอ่ามีน้อยกินน้อยเด้อ
ได้ละ
มา
มามาจิกเลย
เอาเลยจิกเลยกินเลยได้
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อใส่มือเด้อ เออ
ขออนุญาตเด้อเอาจิกเอาอย่ามากะจิก
อื มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็
สดรสเด็ด
รสเด็ดอ่าแม่แม่พิมพ์เนาะน้ำปลาแดกแม่พิมพ์
แม่พิมพ์น้ำปลาแดกแม่พิมพ์แซ่บนัว
นัวดีบ่ถ้าใส่เกลือก็ได้เด้อ
รสเด็ดนัวแม่นละ
คักๆเด้อ อืม
จะเอาบ้องเอาน้ำจิ้ม
โอ้คักๆๆขนาดบ่ได้บ่ได้
มันบ่เค็มเกินมันก็พอดีแซ่บ
แม่นๆพอดีแซ่บ อืม
โดนๆกินเทื่อนึง
ครับ อาทิตย์หนึงพอพอกันเทื่อนึง
อืม
ก็เลยจัดซะ อืม
ครับ
มื้อนี้ก็ของแก้มของก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้
เจ้ายืนดีเลยเชียวเจ็บปะ
นี่เด้อ จ้ะ
ยืนเอานั่นเลย
อืม
แซ่บแซ่บ
อืมคักๆครับพอได้
เป็นจังซี่รสพี่น้องแบบมันจะมีรส เห็นบ่เจ้า
แม่นแหละ นะตั้งใจ
พันไก่รส <laughs> แซ่บหลาย
อืม
โอ้น้ำจิ้มรสเด็ด
แม่น
มาเลยพี่น้อง แซ่บๆกับเบาดอยเด้อ
บ่ได้สอง
เบาดอยกับสองเชียว มามา
มีแต่ว่าฝากกดไลค์ กดติดตามให้เด้อทุกคนเด้อ หากะหากะเฮียนกินเนาะจุ
กินข้าวพร้อม อืม
ย้อนหลังกินเที่ยงเนาะเนาะ
อืมอืม น้ำซุป
อืมลืมน้ำซุปเว้ย
อืม
แซ่บแล้วน้ำซุปนะ
ครับ
โอเคอยู่ว่าน้ำซุป
โอ้มันนัวดี นัวนัวแซ่บ
กินวะชิมน้ำซุปก่อน
อยากอยากเดี๋ยวเราพี่น้องขอโทษเด้อหลายเด้อ
กินแบบนี้แหละแซ่บ
หลายคน
โอ้น้ำซุปนะ
ธรรมดาเลยน้ำซุปเนาะ
อืม โอ้มีแต่ professional เนาะแต่งกินนี่เนาะ
ขาเออเด้อเสือเด้อ
โอ้เฮ็ดขาแล้ววะ
อืม
เอาจ้งอะไรเฮ็ดขาเลย
เดี๋ยวแซ่บ เอามา
มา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 
โอ้ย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 
อืม ผักน้ำจิ้มนะ
ใส่ขาด้วย ไม่ใส่มีช่วย
ครับครับครับ
อืม
หมกแกงก็แซ่บ
เจียวกัน อืม พออืมอืม
อืม กันมีผมใช่ครับ
อืม
เดือนนเทื่อนึงเนาะอาทิตย์นึงเทื่อนึงเนาะตู้
สุดๆ
อืมน้ำปลาแดกครับครับ เอาทุกคน อืม ฝากอีกแล้วทุกคนด้วย มุกคู่ทุกคนเนาะ
อืมเพื่อนทุกคน
อืม
ไอ้หมอเหรอเสือไอ้พันแล้ว
กระลาบที่ซะ
ไอ้หมออืม กระลาบ กระลาบศัลยกรรม <laughs> เนาะ จะดุงนี่กับบุเรือครับ
อืมหอมเลย
บดเลย
เอาเลยเด้อขอบใจ
จะตูจัดการแล้ว โอ้ยมันคักจะปลาแดกเนี่ย
อืม ไอ้นี่กัน
ครับครับครับ อืม
อืม เป็นปะ
ครับครับครับ ปั่นกินเที่ยงเนาะ อืมที่กินที่กินอะไรเลย
เป็นเจียงย้อนหลัง อืม
อืมโอ
ดีแล้วเสือ้
ครับครับ น้ำปลาแดก
ต้องใส่ด้วยค่ะ
อืม ครับ น้ำปลาแดก
เราเริ่มจะเป็นเราเออ นักไอ้บอก
มาปีเจ้าเนาะ
มาปิดก่อน อืม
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 ฝากทุกคนติดตามเลยเด้อ อืม น้ำซุปกับโคตรแซ่บเลย อืมกันนะนะดูครับ ฟังนะ
เข้ากัน
นะครับ
เดี๋ยวดังนะก้าวแจ้เดี๋ยวนะ
บ่ได้
เดี๋ยวตัว
ถ่ายวิธีเฮ็ดให้เนาะ
อืม เวลาน้อยด้วย
โอ้
เราก็จะไปนะ ได้นะ
อืม โอ้ยยากนะเนี่ยกินง่ายเหรอ มีงบก็เนาะตัวจริงๆนะครับ
ใส่ข้าวเจ้าเลย น้ำซุปลงไป
อืมนะครับ
อืม
สถานที่มองเก่า แซ่บคือเก่าเนาะเจ้า
ปิดก่อน
อืม โอเค
ใส่นี่ก่อนเดี๋ยว กระดูกเลยนี่ ใส่เลยเหรอ
อืม
แซ่บ
เอาแล้ว
พอดี เดี๋ยวนะ เปื่อยเนาะเปื่อยอยู่
อืม แม่น
อืม
เขาเน้นแต่ซีนเด้อ
เน้นกระดูก
อืมน้ำซุปครับน้ำซุปครับ อืมนัวดีขนาดเลยเนาะ
น้ำซุปอ่ะ
อืม อืม กินน้ำซุปนี่ก็
มามา
อืม
อ่าโอเค
คักๆกันบ้าง อืม
สลัดแซ่บๆเนาะ
อืม
เป็นไงรส
ครับครับครับ
อืม
อืม โอ้นี่คักเนาะแจ่วปลาแดกเนาะ
ข้าวหลายเลย
อืม อืม โอ้สุดยอด
ครับ เดี๋ยว นัวดีเนาะ
อืม นัวดีเนาะฮ้านนี้เนาะ
แซ่บหลาย กินหลายแซ่บหลาย นี่พี่น้อง อ่ะ
แซ่บหลายแซ่บหลายเนาะ แซ่บน้อยแซ่บน้อยปลาแดกแม่พิมพ์ได้ อืม อืมครับครับ